คุณผู้ชมไปติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะคะไปดูพิธีกรรมแปลกมากคุณผู้ชมลงนะหน้าทองแล้วก็มีการลงของที่ของลับยังไม่หมดใช่ไหมมีอย่างอื่นอีกใช่ไหมคุณทุกคน
ใช่ครับคุณผู้ชมจะได้ตื่นตะลึงกับข่าวนี้นะครับสรุปแล้วว่าเนชั่นทีวีเนี่ยเอาหนังเอ็กมาเปิดให้กับคุณผู้ชมได้ดู
ค่ะ
หรือมันเป็นพิธีกรรมปลุกเสกของขลังเสน่ห์รัญจวน
ฮะ
ที่จังหวัดอุดรธานีคือมันดูไม่ได้เลยคุณผู้ชมครับอย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะครับมันต้องเซ็นเซอร์แบบเบ็ดเสร็จไปเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะไม่ว่าดูมุมไหนคือตอนแรกเนี่ยตอนที่ผมเห็นคลิปยังไม่เห็นข่าวเลยนะครับก็เข้าใจว่าเป็นหนังเอ็กอะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
เป็นหนังโป๊อะ
ค่ะ
เพราะมันแก้พงแก้ผ้านะครับมันมีพฤติกรรมที่แบบว่าทุกอย่างเนี่ยมันชัดเจนมากแล้วมันมาเกิดขึ้นได้อย่างไร เรื่องของเรื่องนะครับเป็นเพจชื่อดังอย่างอีซอขยี้ข่าวแฉพิธีกรรมสยิวปลุกเสกของขลังเสน่ห์แม่รัญจวนโดยผู้ที่ทำพิธีกรรมจะให้ทั้งชายทั้งหญิงนี่ไง ถอดเสื้อผ้าเพื่อปิดทองที่ของลับทั้งคู่ทำกิจกรรมเข้าจังหวะบนเตียงซึ่งในระหว่างนั้นทางอาจารย์ก็จะท่องคาถาปลุกเสกของขลังลงไปด้วย นี่ฮะคุณผู้ชมครับเข้าใจความหมายใช่ไหมครับว่าผู้หญิงผู้ชายเนี่ยกำลังเข้าจังหวะกันอยู่หลังจากนั้นนักข่าวเดินทางไปที่บ้านหลังหนึ่งที่ตำบลโนนสูงอำเภอเมือง ไปพบกับอาจารย์เอ็มพ่อมดไทยมูปารมีอายุ37ปีบอกว่าก็เพิ่งเห็นจากสื่อนี่แหละพิธีกรรมที่เกิดขึ้นในคลิปลักษณะคล้ายกับปลุกเสกไอ้งั่งในคลิปผู้หญิงผู้ชายจะเป็นชาวต่างชาติจำได้ว่าถ่ายประมาณ6เดือนที่แล้วเขามาติดต่อขอให้อาจารย์เสกไอ้งั่งเมื่อปลุกเสกโดยผ่านพิธีกรรมเอาไอ้งั่งมาแบ่งกันคนละครึ่งในพื้นที่จังหวัดหนึ่งทางภาคกลางแต่ไม่ขอลงรายละเอียดภาพที่เห็นมีการร่วมเพศกันเขาขอให้อาจารย์ทำตอนแรกก็ชั่งใจว่าจะไม่ทำเพราะเคยทำแบบปลุกเสกโดยอธิษฐานจิตเมื่ออธิษฐานแล้วก็ให้ลูกศิษย์เอาไอ้งั่งไปไว้ใต้ที่นอนทำภารกิจ จุติสังเวยหรือพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือร่วมเพศเสร็จแล้วก็เอามาคืนอาจารย์แต่รอบนี้ชาวต่างชาติดูแล้วน่าจะเป็นคนจีนเขาก็เลยขอให้ทำกันแบบสดๆโดยเอาไอ้งั่งไว้ที่ตัวพิธีกรรมตามคลิปแล้วก็มีคนทำพิธีประมาณ 4-5 คนพอเสร็จพิธีกรรมก็แบ่งไอ้งั่งกันคนละครึ่งตนก็เอากลับมาให้คนได้บูชาปล่อยเช่าไอ้งั่งเนี่ยไอ้งั่งนะ ตัวละ888 บาทวันนั้นเอาไอ้งั่งทำพิธีประมาณ300ตัวครับ
เดี๋ยวส่งภาพให้
ครั้งแรก
แต่ก่อนเฮ็ดจังไดครับอาจารย์
แต่ก่อนน่ะปลุกเสกอันคือ มีลูกศิษย์ที่เฮาไว้ใจกันเนาะเอาบักลาเอาไปอัน
ตัวก็ featuring เลย
เขาก็
แล้ว featuring เสร็จแล้วยังไงเอาของกลับมาคืนอาจารย์
เอาของกลับมาคืนอาจารย์ผมก็จะมาปลุกเสกต่อ
เพื่อ เพื่อออก
ตามผู้ชายแล้วให้เขาไปอยู่ในห้อง
อืม
อืม
ก็คือเขาโอเคนะทั้งสอง
อืม
แล้วก็โยงสายสิญจน์มาใส่ของนะครับรอบนี้ก็เลย
แล้วเขาก็มีทำกิจกรรมกัน
ก็ featuring กันไป
แมน
อ๋อ
ครับผมมีสำเร็จแล้วก็มีไม่สำเร็จ
อ่า
เขาต้องการเอาไปทำอะไรเขาบอกอาจารย์ไหม
เขาจะไปให้เพื่อนบ้านเขาบูชา
อืม
ทางประเทศเขา
เอาแสดงว่าคู่ที่เห็นตามคลิปไม่ใช่คนไทยเหรอ
ผมก็ว่ามันเขาพูดไทยไม่ชัดไหม
อ่า
สูงสิงสูงสิงสูง
เหมือนคนจีนเนี่ยป่ะครับ
ครับ อืม
กะย่านเป็นคนจีนย่านมันเก๊กอยู่
ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะคุณผู้ชม อาจารย์เอ็มพ่อมดไทยยังบอกด้วยว่าวันนั้นตนไม่ได้เงินค่าทำพิธีมากมาย แต่ผู้หญิงผู้ชายทั้งสองคนช่วยค่ารถค่าเสียเวลาออกค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้ทั้งหมดทั้งไปและกลับ คลิปตอนนี้ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกแล้วรู้สึกตกใจ และไม่กล้าที่จะทำพิธีกรรมแบบนั้นอีก ส่วนตัวตอนที่ทำพิธีก็รู้ว่าเขาเนี่ยถ่ายวิดีโอเอาไว้ แต่ไม่คิดว่าจะมีการเผยแพร่แบบนี้ คิดว่าคงถ่ายไว้ดูในกลุ่มที่ต่างประเทศ อาจารย์ก็มองว่าคลิปที่ออกไปไม่เหมาะไม่ควรนะคะ แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตนเองก็ไม่ได้บังคับ ไม่ได้ล่อลวง ไม่ได้หลอกลวงใคร ผู้หญิงผู้ชายสองคนมาทำพิธี เขาก็ขอให้อาจารย์ทำให้เองสำหรับไอ้งั่งที่ปลุกเสกตามความเชื่อส่วนบุคคล ตัวอาจารย์เป็นคนนั่งทำพิธีเอง ปลุกเสกด้วยพิธีอาถรรพ์มนต์3 วาระนะคะ สวดจนขนลุก แล้วก็ได้ไอ้งั่งมา ส่วนวิชาจำได้ว่าเรียนมาจากอาจารย์ทางเขมรที่รู้จักกันมาหลายสิบปีก่อน ไอ้งั่งเนี่ยหากใครทำหากใครมีไว้บูชา จะเกิดความอุดมสมบูรณ์ มีโชคมีลาภสิ่งของบูชาเหล่านี้เป็นแค่มีไว้เพื่อเป็นกำลังใจเท่านั้น อยู่ที่ว่าคนเขาจะเอาไปใช้แบบไหนทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่ว ส่วนวิชาการปลุกเสกยืนยันนะคะว่าเรื่องแบบนี้มันมีจริงๆ เพราะไปเรียนมากับพระอาจารย์ที่เป็นหมอเขมร นอกจากอาจารย์จะปลุกเสกของแล้ว อาจารย์ทำพิธีดูดวง เจิมณสักยันต์สำนักอาจารย์ที่แห่งนี้เปิดมา 15 ปีแล้วค่ะ มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติ แต่ก็ไม่สามารถบอกได้นะคะ ว่ามีใครบ้าง พอมีคลิปออกไปอาจารย์ยอมรับว่าตกใจ แต่ยืนยันว่าเพิ่งจะทำพิธีกรรม ลงณหน้าทองเสน่ห์แม่รันจวนเป็นครั้งแรก และลูกค้าเป็นคนไหว้วานให้อาจารย์ทำเองค่ะ
ครับผม
อืม
อาจารย์
คิดยังไงนะมองไงนี่
มองยังไง
จะทำอย่างอีกไหมแบบนี้
เรื่องนี้
โอ้กับปากกล้าเฮ็ดแล้วครับ
อาจารย์คิดว่าไงเรื่องนี้ที่มันออกเผยแพร่ออกไป
อ่า
ผมก็ไม่คิดว่ามันจะมาประมาณนี้นึกว่าเขาจะไปลงแค่กลุ่ม ส่วนตัวเขาที่ต่างประเทศเนาะ
แล้วเขาได้บอกอาจารย์ไหมล่ะว่าอาจารย์ขออนุญาตถ่ายและไอ้คลิปที่ถ่ายเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปให้ในกลุ่มดู
อนุญา ตคือเขาตั้งใจถ่ายอย่างนั้นแสดงว่าเราก็โอเคแล้วล่ะเอ้าบ่เป็นหยัง
เพราะมันมีภาพหน้าอาจารย์ไงหน้าอาจารย์ติดหลาเลยอ่ะ
ครับเราคิดว่าจะไม่ได้มาอยู่ในนี้นะ
คงจะคนไทยไม่เห็นหรอก
ครับ
เห็นก็เห็นในต่างประเทศ
อาจารย์คิดว่า
ครับผม
อาจารย์คิดว่าเหมาะสมไหม
ตอนที่
เหมาะสมไหม ผมก็มองว่ามันไม่เหมาะสมหรอกเนาะ
เป็นความเชื่อครับ อืม
แต่ว่าเราก็ทำกันแบบเราไม่ได้บังคับแล้วก็ไม่ได้ล่อลวง
อืม
ก็เลยคิดว่าเอ้าคงไม่
อ่า
เขาขอให้ทำ
เป็นไรหรอก
เป็นการร้องขอจากเขานั่นแหละ
ครับคงจะซอฟต์พาวเวอร์อยู่เนาะคิดว่า
อืม
เขาอยากให้ปลุกเสกอันเนี้ย
อันนี้คือ
งั่ง
อีง่าง
ครับงั่งเพชรพญาธร
ครับ
นั่นพยาธร
ครับ
อืมแล้วยังไงต่อ
วิชาแห่ง กิเลสโลกและความ อุดมสมบูรณ์ทางโลก
อืม
นะคุณผู้ชมเอาดีๆนะ
ค่ะ
ซอฟต์พาวเวอร์หรือเซ็กพาวเวอร์ <laughs> คุณผู้ชมครับคือมันเข้าด้ายเข้าเข็มกันแล้วอ่ะ
ค่ะ อืม
นะมัน soft หรือเซ็กเอาดีๆคุณผู้ชมครับมีรายงานนะครับว่าพิธีกรรมของชายคนดังกล่าวจะเป็นสายเขมรครับมีทั้งหมด5พิธีก็คือสาปแช่งให้ชีวิตบัดซบพิธียาสั่งหลงไหลใคร่รักฝังจิตพิธีปรักใจรักมั่นเพียงกูและก็พิธีเสน่ห์รันจวนเก็บเงินมีทั้งแบบรายเดือนแล้วก็รายปีนี่หนัง Netflix หรือเปล่านะคุณผู้ชมมีเก็บรายเดือนรายปีด้วยคุณผู้ชมครับโดยราคาจะอยู่ที่
ค่ะ เออ
39,999 บาทอันนี้โปร1เดือน 129,999 บาทโปร1ปีแถมการันตีทำพิธีแค่1คืนไม่เกิน 3-7 วันรู้เรื่องไม่ต้องสวดมนต์อะไรหลังเสร็จพิธีเนื่องจากอาจารย์สวดกำกับเป็นภาษาเขมรไว้ให้เสร็จสรรพแล้วนะครับเป็นไงคุณผู้ชม นะ
อืม
ไม่ต้องสวดเองด้วยนะเพราะอาจารย์เนี่ยสวดให้หมดแล้วนอกจากนั้นยังพบนะครับว่าอาจารย์คนดังกล่าวมีการเปิดช่อง
ค่ะ
TikTok เพื่อโพสต์คลิปเกี่ยวกับของขลังและพิธีกรรมต่างๆโดยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตำนานไอ้งั่งรวมไปถึงความเชื่อเกี่ยวกับไอ้งั่งทั้งนี้สำหรับไอ้งั่งหรือว่าพระงั่งเป็นเครื่องรางของขลังไสยศาสตร์ตามความเชื่อของเขมรโดยมีความเชื่อนะครับว่าหากพกพาหรือว่าบูชา
พมดไทย นางอัปสร
จะช่วยในเรื่องเมตตามหานิยมค้าขายดีมีเสน่ห์ให้เพศตรงกันข้ามเนี่ยหลงรักแล้วก็อยู่ยงคงกระพันอีกต่างหากครับ
แต่ก่อนน่ะปลุกเสก คือ ลูกศิษย์ที่เฮาไว้ใจ
ย้ำคุณผู้ชมนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ
เอาบักลาไปอัน